สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝ้ายและก็เด็กๆค่ะ อยู่กับ XPeng X เก้า รถตู้ MPV คันใหญ่คันนี้เลย เห็นเป็นรถคันใหญ่แบบนี้ค่ะ แต่เวลาเราเลี้ยวหรือว่าเรากลับรถนะคะ ในที่แคบเนี่ยบอกเลยว่าง่ายแล้วก็สบายมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีล้อหลังนะคะ ที่ช่วยในเรื่องขององศาของการช่วยเลี้ยวด้วยค่ะ เราสามารถปรับระดับให้เขาต่ำลงมาได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามเซนติเมตรเลย ระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะจอกแจ๊กวอลแวร์ เพราะว่านี่เลยค่ะ เรามีจอกลางนะคะ ไซส์ใหญ่เลยไว้ให้เด็กๆได้ดูกันระหว่างทางที่เดินทางนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝ้ายและก็เด็กๆค่ะ อยู่กับ XPeng X เก้า รถตู้ MPV คันใหญ่คันนี้เลยสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแบบฝ้ายเนี่ยจะขับคันนี้ไหวได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาไปดู One Day with XPeng X เก้า คันนี้กับฝ้ายและก็เด็กๆกันค่ะ ไปดูกันเลยไปเด็กๆขึ้นรถกันแต่ตอนนี้นะคะเราจะพาเด็กๆค่ะไปเรียนพิเศษกันนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะจอกแจ๊กวอลแวร์ เพราะว่านี่เลยค่ะ เรามีจอกลางนะคะไซส์ใหญ่เลยไว้ให้เด็กๆได้ดูกันระหว่างทางที่เดินทางนั่นเองค่ะ จอนี้นะคะไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าเขามีแอปพลิเคชันติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Disney Plus นะคะ ก็มีอยู่ที่จอนี้เลยก็ให้เด็กๆค่ะสามารถเลือก entertain ตัวเองได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่กังวลว่าแบบเอ้ยเอาจอกลางลงมาแล้วอะเราจะมองไม่เห็นกระจกหลังเพราะว่าจอกลางจะบังนะคะ ลืมไปได้เลยปัญหานี้ เพราะว่านี่ค่ะเขามีจอดิจิตอลแบบอัตโนมัติให้เลยเมื่อเราเปิดจอกลางนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ฝ้ายชอบนะคะสำหรับ XPeng X เก้า คันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ถ้าประตูปิดไม่สนิทอย่างเงี้ยฝ้ายกำลังปิดไม่สนิทอยู่รถก็จะไม่เคลื่อนตัวออกไปนะคะ อย่างให้ดูนี่ประตูปิดไม่สนิทอยู่แล้วฝ้ายใส่เกียร์ดีรถไม่ไปอันเนี้ยถือว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่เหมาะสำหรับคนมีเด็กมีลูกเล็กแบบฝ้ายมากๆ เพราะว่าบางทีอะเราเผลอประตูปิดไม่สนิทแล้วเด็กๆอาจจะแบบว่ามีการหล่นรถได้แต่คันนี้ก็คือรถไม่ขยับถ้าดิฉันปิดประตูไม่สนิทซึ่งชอบมากสำหรับฟีเจอร์นี้ค่ะ XPeng X เก้า คันนี้นะคะ มีช่วงล่างที่นุ่มนวลค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการใช้ความเร็วเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแนะนำให้เป็นโหมดสปอร์ตนะคะ เพราะว่าช่วงล่างจะได้ firm และแอบเห็นนี่ตรงหน้าจอเมื่อกี้มีแอบมีลูกเล่นว่าเราเออปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วมีไฟขึ้นด้วย เห็นเป็นรถคันใหญ่แบบนี้ค่ะ แต่เวลาเราเลี้ยวหรือว่าเรากลับรถนะคะ ในที่แคบเนี่ยบอกเลยว่าง่ายแล้วก็สบายมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีล้อหลังนะคะ ที่ช่วยในเรื่องขององศาของการช่วยเลี้ยวด้วยค่ะ ถึงที่นั่งพิเศษของเด็กๆกันแล้วค่ะ แอบเห็นรถเยอะมาก แต่ว่าไม่กังวลเรื่องที่จอดเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถคันใหญ่แบบนี้ ก็จอดได้อย่างแน่นอนเพราะว่า XPeng X เก้า คันนี้เขามีระบบช่วยจอดอัจฉริยะด้วยอ่าแล้วเราก็เลือกได้เลยนะคะ เราเอาคันไหนดี นี่ละกัน อันนี้เราเข้าระบบ auto park แล้วนี่คือฉันปล่อยมือนะ ไม่ได้ control แต่อย่างใด เรามาดูกันค่ะนี่จอดใกล้รถคันอื่นก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ต่อให้มีรถสองข้าง เราก็สามารถจอดได้อ่าพับกระจกให้ด้วย แล้วเขาก็ใส่เกียร์ P ให้เลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ นี่คือจอดเสร็จแล้วทุกคน ปรบมือ ไปค่ะเด็กๆลงรถกันจ้าไปพิเศษกันค่ะส่งเด็กๆเข้าที่เรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาอยู่บนรถนี้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปหาที่อื่นอยู่เลย เพราะว่าในรถนี้มีครบตั้งแต่นี่ตู้เย็นที่เราสามารถเอามาแช่นะคะ เครื่องดื่มต่างๆ เอาไว้ได้อยู่บนรถแบบนี้ แล้วก็ยังมีนี่เลยค่ะ หน้าจอกลางนะคะ ที่เราเอาไว้ entertain ตัวเองในการดูคลิปต่างๆ ระหว่างรอลูกอาจจะเข้าไปช่อง YouTube Disney ค่ะ ก็คือมีหมดเลย อันนี้คือมีให้อยู่แล้ว โดยไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันใดๆเพิ่มเติมมาเลยนะคะ ก็ search หาที่เราอยากดูได้เลยแบบนี้ แล้วก็ในรถคันนี้นะคะ มีม่านบังแดดให้ด้วยเผื่อว่าเราไปจอดในที่แสงจ้าเนอะเราจะได้พักผ่อนสายตากันได้นะคะนี่ ม่านบังแดดแบบนี้เลย ก็อยู่ได้แบบต่อให้จอดกลางแดดก็ไม่ร้อน แล้วที่เบาะแถวที่สองนะคะ นี่ตรงพนักก็มี Wireless Charging ด้วย สามารถวางแล้วก็ชาร์จได้เลยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่จะหมดอีกต่อไป แล้วก็ไม่ต้องหาสายและยงระยางมาชาร์จบนรถอีกต่อไปแล้วค่ะ หลังเบาะคู่หน้านะคะ ยังมีถาดอเนกประสงค์ค่ะ เอาไว้ใช้งานได้หลากหลายเลยนะคะสำหรับใครที่บอกว่าต้องทำงานในรถหรือว่าเป็นถาดอาหารก็ได้เหมือนกันนะคะถาดนี้และเบาะที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เขาสามารถนวดได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวลองนี้ ปรับเอนนอนนะคะ แค่กดปุ่ม นอกจากจะปรับเอนนอนแล้วอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถเป็นเบาะนวดไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเขามาให้ถึง หก แบบ แล้วก็ปรับความแรงได้ถึง สาม ระดับเลย ใครที่บอกว่าเวลารอลูกนานๆอ่ะไม่อยากจะเดินไปหาที่อื่นก็คือจบที่รถคันนี้เลยนะคะจบที่เดียว โอ้โห ตอนนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ใกล้เวลาที่เด็กๆเนี่ยจะเลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแอร์ในรถเนี่ยรอเด็กๆไว้ก่อนดีกว่าค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเปิดที่รถนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดผ่านสมาร์ทโฟนได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แอร์ในรถเราเปิดไว้แล้วนะคะโดยที่ตัวยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย เย้ ไปเด็กๆเรียนเสร็จแล้วไปกินข้าวกันดีกว่า ตอนเด็กๆขึ้นรถไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าตัวแม่เองอ่ะขึ้นไม่ได้ เพราะว่าประตูอยู่ใกล้กับรถคันข้างๆ เดี๋ยวจะเปิดไปกระแทกเขา แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะให้รถเนี่ยเลือกมาผ่านทางสมาร์ทโฟนคันนี้เลย นี่ทุกคนออกมาแล้วแบบตัวยังอยู่นี่อยู่เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาที่ห้างแล้วนะคะ คันนี้นะคะ เวลาเราขึ้นลานจอดรถหลายคนอาจจะกังวลเรื่องของความสูง เพราะว่าทำไมเห็นรถคันใหญ่แน่นอนว่าเราต้องตีไว้ก่อนว่าหลังคาสูง แต่คือคันนี้สามารถขึ้นลานจอดรถได้แบบสบายๆ ที่สำคัญเราสามารถปรับระดับให้เขาต่ำลงมาได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามเซนติเมตรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกังวลอยู่ใช่ไหม ลืมข้อนี้ไปได้เลยค่ะนี่นอกจากเราจะปรับให้ต่ำลงได้แล้วนะคะ เวลาเราไปเจอแบบเนินสูงๆ หรือว่าบางทีอยากฝนตก เราต้องไปเจอพื้นที่น้ำขังน้ำท่วมมา เราก็สามารถปรับให้สูงขึ้นได้นะคะ ถึง สี่เซนติเมตรเลย ช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆไปของเก็บรถกัน มา โอ้โห ที่เก็บของเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สมมติว่าถ้าเราถือของหนักๆมานะคะ คันนี้เนี่ยเขายังมีปุ่มให้เรากดค่ะ เพื่อรถเนี่ยโหลดลงไปเราจะได้เอาของใส่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมเบาะสามารถพับได้นะคะ ในกรณีที่เราเนี่ยมีของเยอะมากๆและต้องการพื้นที่เยอะๆนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ One Day with XPeng X เก้า นะคะ นี่เลยไปขับมาหนึ่งวันนะคะ ความรู้สึกตอนนี้บอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือคันนี้เนี่ยเป็นรถที่คันใหญ่ค่ะ แต่ว่าขับง่ายขับสบายนะคะ ช่วงล่างก็มีความนุ่มมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญเด็กๆชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมีความกว้างนะคะ มีจอให้ดูด้วยใช่ไหมอ่าโห เด็กๆคือชอบมากหลงรักเลยค่ะคันนี้ และที่สำคัญนะคะ เห็นดีไซน์รถไหม แค่เห็นก็ชอบมากเลยค่ะ ลงรถมาใครๆก็แบบอุ๊ย คุณแม่ยังอยู่วัยทีนอยู่เลยเพราะว่าคันนี้นะคะ เขาเป็นรถ MPV ทรงคูเป้ด้วยนี่ ใครที่บอกว่ามองหารถตู้อยู่ที่ขับง่ายขับสบายนะคะ แนะนำคันนี้เลย Xpeng X เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้ฝ้ายกับเด็กๆต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย